ในกิจกรรมวันนี้เลยเลยกิจกรรมวันนี้หน่อยเลย
ครับผม ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับกิจกรรมวันนี้
ก็วันนี้ก็ เป็นโอกาสที่เราได้มีแบบยังไงอะมีส่วนร่วมในการดู
อ่า
Final EP ด้วยกันกับ
อ่าฮะ
อ่าแฟนคลับที่มาในวันนี้ครับผม
เรารู้สึกยังไงฮะกับการ
อ๋อรู้สึก
ถึงสุดท้ายถึงถึงสุดท้ายทางสุดท้ายแล้วสุดทางแล้ว
ถึงสุดท้ายก็รู้สึกว่า อ่ายังไม่อยากให้จบเลยรู้สึกว่าเราแบบผูกพันกับตัวละครแล้วแบบตั้งแต่วันนี้
อืม
cast งาน cast งานมาตั้งแต่แรกๆคือแบบเราได้เจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายอ่ะที่ปิดกล้องปิดอะไรเงี้ยจำได้ป่ะที่เราได้ถ่ายแบบตรงในเขาในอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบ
อ่าฮะ
มันภาพจำอะฮะมันแบบยังคิดถึงอยู่เลยอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบเออวันเนี้ยก็ถึงวันที่แบบเราต้องมาส่งตัวละครทุกคนละเข้ากลับสู่นิยายอะไรเงี้ยครับ
อืมยังอยู่ อย่า จริงรู้สึกยังไงบ้างสำหรับตัวเรา
ก็มันทั้งรู้สึกแบบดีใจแล้วก็เสียใจเนาะดีใจที่แบบ เออเดินทางมันจะจบแล้วแล้วก็แบบเรามีแฟนคลับมากขึ้นเยอะมากๆแต่เสียใจก็ที่แบบมันจะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆส่วนตัวก็คือเหมือนที่มีนคือแบบผูกพันกับตัวละครมากเหมือนเราแบบรักตัวละครเนี้ยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ใช่ ครับ
แบบไม่อยากให้มันหายไปแบบเหมือนแฟนคลับก็บอกไม่อยากให้มันหายไปคือเราก็ไม่อยากให้มันหายไปเหมือนกัน
หายไปเออ
ครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่จะได้มาดู อี พี สิบสอง พร้อมกับทุกๆคนในโรงหนังนะครับ
ทางโน้นบ้างสองทางโน้นบ้าง ความรู้สึก
วันนี้เป็นไงรู้สึก
ก็ ก็ตื่นเต้นครับ วันนี้ก็เป็นการแบบว่า อี พี สุดท้ายได้ดูกับทุกคนได้ดูกับทั้งนักแสดงหลักของเราก็ยินดีมากครับที่ทางซีรีส์ได้เชิญมาหรือแบบได้เข้ามาเล่นในเรื่องนี้ครับ ก็ดีใจครับผม
ครับก็รู้สึกใจหายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า คือ ยังรู้สึกว่าเหมือนเราถ่ายคิวแรกเมื่อวานอยู่เลยคือแบบ
เออใช่ใช่
ยังรู้สึกว่าแบบเราเจอปิงตอนแรกยังแบบยังเด็กอยู่เลยตอนเนี้ยตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ <laughs> แล้วก็วันนี้ก็ดีใจครับที่ได้มาดู อี พี สุดท้ายร่วมกันนะครับ ก็ ก็เป็นต้นหนชลธีเชิญไหนกับอายเลศอ่าในฉบับของพวกเราที่ดีที่สุดแล้วครับ
ครับผม
ทำเต็มที่ครับผม
ครับ
อย่างวันนี้ อี พี สุดท้ายมันจะเป็นยังไงบ้าง spoil เออ spoil นิด
ก็ spoil แหละฮะ
อ่า spoil นิดนึง
spoil หน่อย ก็เป็นฉากที่ คือจะมีเป็น moment ที่แบบเหมือนเราอะ คุยเรื่องสรุปทั้งหมดตั้งแต่เจอกันวันแรกอะไรเงี้ยคุยกับเฉินไหนว่าแบบเออเป็นยังไงอะไรเงี้ยจนมาถึง ตอนฉากที่ บนดาดฟ้าอ่าบนดาดฟ้าก็คือเราเหมือนทบทวนเรื่องราวต่างๆที่แบบผ่านมาด้วยกันจนมาแบบ เออถึงจบบริบูรณ์อะไรเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่าแบบ มันมี ก็คือยังมี moment อยู่ยังมี moment อยู่ครับว่าแต่ก็ต้องแบบเนี่ยติดตามดูฮะ
เชื่อว่าทุกคนจะแบบมีรอยยิ้มกับ อี พี จบ อี พี นี้นะฮะ
ใช่
อืม
ครับ
เชิญเชิญแต่ยังอ้อนอยู่หรือเหมือนเดิม
ฉันไหน ฉันไหนอ้อนเหมือนเดิมฮะ
อ้อนเหมือนเดิม
อย่างนั้นวันนี้คือมันประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายที่เราตั้งไว้ตั้งแต่วันแรกที่เราได้มา cast ได้มาแสดงมาแต่ละคนรู้สึกยังไงบ้าง
ได้ไหม
รู้สึกว่าเรา มาไกลมาไกลกว่าที่คิดไว้ครับที่วางไว้เลยเพราะแบบทุกคน
การ
คือระหว่างเออระหว่างทางทางเดิน เอ้ยระหว่างทางอ่ะที่เราตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี เนี่ยเรามีแบบผู้ร่วมเดินทางกับเราเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าโอ้โหเราอุ่นใจมากที่แบบพวกเขาแบบคอย support อะไรต่างๆเนี่ยครับ
อยากจะขอบคุณใครไหม
ใช่ก็อยากขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่แบบติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง Final อี พี นี้นะครับผมก็อ่าก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับถึง อี พี นี้จะจบแต่พวกเราสองคนแล้วก็แล้วก็มีเพื่อนๆแก๊งเพื่อนอะไรเงี้ยยังมีผลงานให้ติดตามอยู่ครับครับผม
ที่บอกว่าไม่อยากให้หายไปไหนหลังจากนี้จะมีอะไรมี fan meet ไหมหรือว่ามี
อะไร
โอ้ย
ผมต้องตอบแบบนี้ก็ต้องรอติดตาม
เราไม่มี
ต้องรอติดตาม
เลย
นะครับแต่ว่านอกจากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ดูก็
ไม่ลึก
นอกนอกจากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ดูก็ต้องขอบคุณทาง เอ็ม โฟร์ ด้วยนะครับที่ทำซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณทางพี่ก้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับที่แบบช่วยกันทำให้ผลงานซีรีส์เรื่องนี้แบบออกมาได้เป็นแบบนี้ครับ
อ่า
วันวันนี้ก็จะมีโชว์พิเศษด้วยหรือเปล่าคะ
วันนี้มีครับมี
มีโชว์พิเศษ
ครับผม
ทั้งสี่คนเลยปะคะโชว์พิเศษทั้งสี่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ครับผม
ครับ
ครับ
คือโชว์ที่ไม่เหมือนที่เคยเห็นมาก่อนไหมหรือว่ายังไง
เนี่ยตีลังกาเลยพี่
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
เออตีลังกาเลยเนี่ยขึ้นเอา
เอาขนาดนั้น
ขึ้นขึ้นไปแปะเพดานแล้วก็ตุ่มลงมา
รอดูนะรอดูนะใครทำอ่ะรอดูนะ
แล้วคู่เราทำอะไรเขาตีลังกาคู่เราทำอะไร
เอาอะ
ยากเราจะเอา
เรากระโดดร่มไหม
กระโดดร่ม
ครับก็ต้องรอดูครับผม
รอดูครับผม
โอเค
ถ้าอย่างนั้นก็น้องฝากถึงแฟนๆที่
ถ้าไม่ได้ดูถ้าไม่ได้ดูตอนนี้อาจจะไปดู
ไม่ เออเมื่อไหร่แฟนๆที่ไม่ได้เข้ามาร่วมดูกับเราในวันนี้เนาะฝาก
ครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะพูดเหมือนวันแรก ๆ เลย ก็อย่าลืมติดตามนะครับช่องช่องสามนะครับผมอ่าเวลาห้าทุ่มหลังคุณกิตินะฮะ
วันจันทร์ฮะ
วันจันทร์วันจันทร์นะพูดเหมือนเดิมเลย
แล้วก็ย้อนหลัง
ครับผมแต่อ่า
เอ้ยไม่ใช่ย้อนหลังดิ
ไม่ย้อนหลัง
เออไม่ใช่ย้อนหลัง
เอ้ย อี พี สุดท้ายแล้วนะ
เออเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ออนไลน์แบบ uncut ทางไอชีอีนะครับเว็บ
ครับ
ไอ คิว ดอท คอม นะครับ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมคืนนี้ครับ
ครับ
โอเค
ครับ